ถัดมาข้อที่ห้า ร้านขายดอกไม้แห่งหนึ่ง มีตอนกิ่งกุหลาบไว้ สี่ร้อยสี่สิบแปด กิ่ง โดยแบ่งเป็นสองแปลง แปลงแรกปลูกแถวละ สิบสี่ ต้น แปลงสองปลูกกุหลาบแถวละ สิบเก้า ต้น รวมทั้งหมดมี ยี่สิบเจ็ด แถว เขาอยากรู้ว่าแปลงที่สองมีต้นกุหลาบทั้งหมดกี่ต้น พี่ก็มาดู เอ๊ะ เราจะให้อะไรเป็น x ดีที่เราจะง่ายต่อการคำนวณ ถ้าเราให้เป็นชนิดกุหลาบ เราก็ต้องมาดูว่าชนิดหนึ่งมันต้องไปหารเป็นแถวละ สิบสี่ มันก็จะเป็นเศษส่วนดูคิดยาก ดังนั้นพี่จะมาดูว่า นี่ไงเขาให้มาว่าทั้งหมดมี ยี่สิบเจ็ด แถว ดังนั้นพี่จะกำหนด อ่ะ พี่ใช้คำว่าให้ดีกว่า ให้ แปลงที่หนึ่ง มี x แถว แสดงว่าแปลงที่สองจะมี ยี่สิบเจ็ด ลบ x แถว โอเคนะ เราจะแบ่ง ยี่สิบเจ็ด เป็น x กับ ยี่สิบเจ็ด ลบ x แถว แล้วพี่ก็มาดูว่า เขาบอกมาว่าแปลงแรกเนี่ย มันปลูกแถวละ สิบสี่ ต้น ถ้ามันมี x แถว แปลว่าจำนวนกุหลาบ มันก็จะกลายเป็น x คูณด้วย สิบสี่ ต้น ส่วนแปลงที่สอง เขาบอกว่าปลูกแถวละ สิบเก้า ต้น ถ้ามันมี ยี่สิบเจ็ด ลบ x แถว จำนวนกุหลาบก็ต้องเป็น ยี่สิบเจ็ด ลบ x ไปคูณแถวละ สิบเก้า ต้น แล้วทั้งสองแปลงมันจะต้องรวมกันเป็นกุหลาบทั้งหมดก็คือ สี่ร้อยสี่สิบแปด พี่ก็จะได้มาว่า x คูณด้วย สิบสี่ บวกด้วย ยี่สิบเจ็ด ลบ x คูณด้วย สิบเก้า จะต้องมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบแปด อ่ะ งั้นเราก็มากระจาย x คูณ สิบสี่ ก็คือ สิบสี่ x ยี่สิบเจ็ด ลบ x ไปคูณด้วย สิบเก้า พี่ก็กระจาย สิบเก้า ไปคูณกับ ยี่สิบเจ็ด ก่อน จะได้เป็น ห้าร้อยสิบสาม แล้ว สิบเก้า ไปคูณกับลบ x จะได้เป็น ลบ สิบเก้า x จะเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบแปด แล้วเราก็มาดูฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย สิบสี่ ลบ สิบเก้า x ก็จะกลายเป็น ลบ ห้า x ลบ ห้า x บวกด้วย ห้าร้อยสิบสาม จะเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบแปด พี่ก็ทำการลบด้วย ห้าร้อยสิบสาม ทั้งสองฝั่งของสมการ พี่จะได้เป็น ลบ ห้า x ตัวนี้ ห้าร้อยสิบสาม กับติดลบ ห้าร้อยสิบสาม ก็จะตัดกันไป ส่วนฝั่งขวาจะเหลือ สี่ร้อยสี่สิบแปด ลบด้วย ห้าร้อยสิบสาม พี่ก็จะได้ว่าลบ ห้า x จะมีค่าเท่ากับ ลบ หกสิบห้า ถ้าพี่อยากได้ x เดียว พี่ก็ทำการหารด้วย ลบ ห้า ตลอดทั้งสองฝั่งของสมการ พี่ก็จะได้เป็น x มีค่าเท่ากับลบตัดลบ หกสิบห้า หาร ห้า เหลือ สิบสาม พี่ก็ได้มาแล้ว x เป็น สิบสาม ใครที่ได้ x เป็น สิบสาม แล้วตอบเลยคนนั้นผิดเลยนะ น้องระวังหน่อยว่าเขาถามว่าแปลงสองมีกุหลาบกี่ต้น แต่ว่า x ของเราแค่บอกว่าแปลงที่หนึ่งมีอยู่ x แถว อ่ะ งั้นพี่มาดู มีแปลงหนึ่งกับแปลงสอง แปลงหนึ่งมี x แถวก็คือมี สิบสาม แถว ส่วนแปลงสองทั้งหมดมัน ยี่สิบเจ็ด แถว เป็นแปลงหนึ่ง สิบสาม แถว แปลว่าแปลงสองมี สิบสี่ แถว แล้วเราก็ดูว่าแปลงสองเนี่ยเขาบอกว่าปลูกแถวละ สิบเก้า ไง ดังนั้นจำนวนกุหลาบในแปลงสองก็ต้องเป็น สิบสี่ แถว แถวละ สิบเก้า ก็เลยเป็น สิบสี่ คูณ สิบเก้า ได้ สองร้อยหกสิบหก ต้น ข้อนี้ก็เลยตอบว่าแปลงสองมีต้นกุหลาบทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก ต้น อ่ะ แต่ว่าเรามาตรวจคำตอบกันดีกว่า จากที่เราแก้สมการได้ว่า x มีค่าเป็น สิบสาม มันหมายความว่าแปลงหนึ่งมี สิบสาม แถว แปลงสองมี สิบสี่ แถว แล้วพี่ก็ดูว่าแปลงหนึ่งเนี่ยมันปลูกเป็นแถวแถวละ สิบสี่ ต้น ถ้ามันมี สิบสาม แถว จำนวนต้นไม้ก็จะกลายเป็น สิบสาม คูณด้วยแถวละ สิบสี่ แล้วเราก็ไปคูณเลขว่า สิบสาม คูณ สิบสี่ เป็นเท่าไหร่ เราก็จะพบว่า สิบสาม คูณ สิบสี่ คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แปลว่าแปลงหนึ่งมี หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ต้น ส่วนแปลงสอง สิบสี่ แถว แถวละ สิบเก้า จำนวนก็เลยเป็น สิบสี่ คูณ สิบเก้า ก็คือ สองร้อยหกสิบหก ต้น ซึ่งเมื่อเรานำ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง รวมกับ สองร้อยหกสิบหก เราจะพบว่ามันมีค่าเป็น สี่ร้อยสี่สิบแปด ต้นพอดี ซึ่งมันเท่ากับจำนวนกุหลาบทั้งหมด ดังนั้นที่เราคิดมาเนี่ยถูกต้องแล้ว อ่ะงั้นพี่มาตรวจอีกทีหนึ่งนะ ข้อนี้พี่จะเริ่มโดยการให้มาว่าแปลงที่หนึ่งมีอยู่ x แถว แสดงว่าแปลงที่สองก็จะมี ยี่สิบเจ็ด ลบ x แถว เพราะว่าทั้งหมดมันมีอยู่แค่ ยี่สิบเจ็ด แถว แล้วพี่ก็มาดูว่าแปลงที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งแถวมันมี สิบสี่ ต้น ถ้ามันมี x แถวก็เลยเอา x คูณ สิบสี่ ก็จะเป็นจำนวนต้นในแปลงที่หนึ่ง ส่วนแปลงที่สองมันมีแถวละ สิบเก้า ต้น มันมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด ลบ x แถว ก็จับมันมาคูณกันจะเป็นจำนวนต้น และพี่ก็จับกุหลาบในแปลงที่หนึ่งรวมกับแปลงที่สองจะต้องเท่ากับกุหลาบทั้งหมดก็คือ สี่ร้อยสี่สิบแปด เราก็จะได้สมการออกมา พอเราได้สมการมาเสร็จ เราก็ทำการแก้สมการ โดยใช้กฎการบวกกฎการคูณตามเดิม เราก็จะได้ออกมาว่า x เป็น สิบสาม พอได้ x ออกมา ระวังอย่าเพิ่งตอบ สิ่งที่เขาถามมันไม่ใช่ x แต่เขาถามว่าแปลงสองมีกุหลาบอยู่กี่ต้น พี่ก็ต้องรู้ว่า x เป็น สิบสาม หมายความว่าแปลงหนึ่งมี สิบสาม แถว แปลงสองก็จะมีอยู่ สิบสี่ แถว แล้วแปลงสองมันมีแถวละ สิบเก้า ต้น ทั้งหมด สิบสี่ แถว จำนวนกุหลาบก็เลยเป็น สิบสี่คูณสิบเก้า ตอบ สองร้อยหกสิบหก ต้น
อย่าลืมกด subscribe นะคะ